ครับตัว
ครับ เอ้ยไม่ถึงอ่ะ
ไม่ถึงหรอกตัวเล็ก
พ่อลองจับตรงนี้ดิ
ฮะ
จับพี่ต้าดูหน่อยทำ ไม่ใช่ทำแบบนี้นี่ นั่นแหละนั่นแหละ ทำแบบนั้นแหละ
ทำแบบไหน
ปีน
เอาปีนเลยปีนเลย
สไปเดอร์แมน
เป็นสไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมนตก
<laughs>
เราจะขึ้นอันนี้หอคอย
วันนี้ต้ามาทดสอบเครื่องเล่นของเด็กเล่น โอ้ยดำหมดแล้ว ฝนก็ตกโปรยโปรย น้ำก็นองน้ำท่วมขังบางสะพุง
ใช่แล้ว
<laughs> ใช่แล้ว
อุ้ย จะตก
ฮะ
ไอเดินโอ้ยมันลื่น
ตก ลื่น
ช่วยด้วย
ไม่มีใครช่วยช่วยเหลือตัวเองไปก่อนน้ำท่วม
โอ้ยมันจะลื่น
ไม่มีใครช่วยเราได้เราต้องช่วยเหลือตัวเองไปก่อน
โอ้ย ได้ยินเสียงรถแนว
มาแล้ว
ตรงนั้นมันมีหนอนไซเดอร์เนาะ
ฮะ
หนอน
มี
มันมีไซเดอร์
หนอนมี
หนอนมี
ครับ
อ้าว
<laughs>
นี่คุณ
คุณครู
ครูมาแล้ว
<laughs>
คุณครูมาแล้ว คุณครูต้องจอดเราแน่ อ้าวเราอยู่ทางนี้ เราจะไปหา เราตามมานะ
ครับ
ตามมาที่จุดใต้เลย
ไปเลย
ต้ามีเชือก
ฮะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จุดใต้มีเชือกนะ
<laughs>
ต้องมาเร็วๆนะ มาเร็วๆนะ
ไม่ไปสักที
ฮะ
ไม่ไปสักที
ไปแล้วนี่ ไป เราจะเลิกไป หอคอย อ้าหนูอยู่ข้างหน้า
พ่ออยู่ทางนี้
อ้า เฮ้ย อ้า ใช่
ท่องการบ้านด้วย
ฮะ
ท่องการบ้านด้วย
X O X O
XOOX หมุนหมุนหมุน
เย้ จะมาแล้วไซเดอร์น้ำทำไมมีคนด้วย
<laughs> ลงมาเลย
พ่อออกไปนะ เย้ แค่นี้เหรอ
แค่นี้แหละ
เฮ้ย เอาไซเดอร์ แล้วเอาไซเดอร์อันนี้ หอคอย หอคอยหมูป่านี่พ่อขึ้นมาได้ไหม พ่อครับพ่อต้องรอดอันนี้นะ รอดได้ไหม ไม่ได้อะ อันนี้ไม่ได้อะ ได้นะ นี่ ตามไปตาม พ่อตามมา
ความสุขของเด็กๆเล็กๆน้อยๆครับ สนามเด็กเล่นของเล่น สไลเดอร์เด็ก
โอ้ใส่ ไซเดอร์นี่ โอ้ my god
ไปดูบุญยังมีไหม
ฮะ
บุญยังมีมันร้องหาแล้วน่ะไป
มันมีขี้
เอ้ย มา
เดี๋ยวคำสุดท้ายแล้ว คำสุดท้ายแล้วไป ไซเดอร์ พ่อ หนูจะไปหาพ่อ
มาเลย
พ่อต้องมากับหนูนะ พ่อ bye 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 ฮะฮะไม่ พ่ออย่าไปหนู ฮ่า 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 พ่ออย่าไปหนู อ่า
<laughs> ลงมานี่เลย
ฮะ
ไปก่อนนะ
ฮะ
ไปก่อนนะ ไปหาบุญยังมีก่อนนะ
โอเคขอไปด้วย
ไป
ตรงน้ำ
ไป
เพราะเขามันมี พ่อไปทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้มีไฟ